ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาให้ดูนะครับว่า เต่าซูคาต้าตอนเกิดมาใหม่ๆเนาะมีอะไรบ้าง มีอะไรติดมาด้วย ที่จะให้ดูนะครับ ที่โฟกัสตรงนี้ก็จะคือ เป็นไข่แดงนะครับที่ติดมากับซูคาต้านะครับ เป็นเหมือนอาหารเบื้องต้นของเขาตอนแรกเกิดของเขานะครับ เพื่อช่วยให้เขาได้รับสารอาหารตอนเกิดมา เขาก็ไม่ต้องกินอะไรเลยได้ประมาณ 6-7 วันนะครับ เขาก็จะได้รับสารอาหารจากในถุงไข่แดงตรงนี้แหละ นี่ถุงไข่แดงตรงนี้ เขาก็จะรับสารอาหารจากตรงนี้นะครับ เพื่อเลี้ยงตัวเขาเองในช่วงเริ่มต้น ในช่วงเริ่มแรกที่เขาฟักออกมาแล้วเขาอาจจะยังไม่มีอาหารนะครับ มันก็จะค่อยๆดูดซึมเข้าไป ค่อยๆเล็กลงเล็กลงนะครับ ค่อยๆดูดซึมเข้าไปก็สักประมาณ อาทิตย์ถึง2อาทิตย์ก็จะหุบเข้าไปจนหมดนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจว่า เอ๊ะ ตอนออกมามีอะไรติดออกมาด้วย เป็นอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็คืออย่างที่บอกนะครับ มันก็คือไข่แดง ไข่ ที่เป็นตัวสารอาหารของเขานะครับ ตอนที่เขาเกิดออกมา นี่นะครับ เห็นกันชัดๆ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มันก็จะค่อยๆยุบยุบยุบเข้าไปนะครับ ก็แต่บางตัวออกมาถ้าดูแล้วมัน การดูดซึมไม่ค่อยดีหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามเอาเขาไว้ในที่ที่แห้งๆ ไม่สกปรกอย่างเงี้ยนะครับ เพราะเดี๋ยวมันอาจจะโดนมีเชื้อโรคเข้าไปติดได้นะครับ ก็จะเปรียบเหมือนกับ สายสะดือของคนเรานะครับ เนี่ยครับ ก็จะค่อยๆยุบลงไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ยุบไปหมดแล้วเราก็สามารถเริ่มให้อาหารกับลูกเต่าซูคาต้าได้นะครับ ก็เบื้องต้นก็อาจจะให้เป็นอาหารเม็ดก็ได้ หรืออาจจะเป็นพวกผักบุ้งกวางตุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในช่วงแรก แต่ถ้าให้อาหารเม็ดได้ก็จะดีก็จะลดความเสี่ยงเรื่องนิ่ว เรื่องสารเคมีในผักนะครับ หรือถ้าเราสามารถปลูกเองได้ ปลูกผักเองได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะดีเลยนะครับ ก็ช่วงแรกๆให้เขากินผักนิ่มๆอะไรอย่างงี้ก่อนก็ได้นะครับ ช่วยกระตุ้นการกินของเขาให้กินง่ายนะครับ ก็ลูกเต่าที่เกิดมาก็แข็งแรงอย่างนี้เลย เดินได้อะไรได้เลยนะครับ เป็นเหมือนเต่า ตัวใหญ่ปกติทุกประการเลย แต่ก็แค่มี ถุงนี่ถุงไข่แดงติดออกมา ด้วยแค่นั้นเองนะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากคลิปสั้นๆเอาไว้นะครับ เผื่อใครไม่เคยเห็นตอนที่เต่าซูคาต้าเกิดออกมาใหม่ๆนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ก็คือออกมาจากไข่เลย เพิ่งฟักออกมาจากในไข่นะครับ แล้วเขาก็เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมของเขาไปนะครับ นี่นะครับก็เพิ่งจะเป็นล็อตที่ออกมาจากในไข่นะครับ เพิ่งจะทยอยฟักกันออกมานะครับ ตัวไหนที่เริ่มแข็งแรงแล้ว เริ่มจะโอเคแล้วเขาก็จะเดินออกมา ปีนออกมาได้นะครับนี่ก็จะเป็นที่พึ่งกันฟักกันออกมาเลยเร็วๆนี้เลย ก็จะมีบางตัวที่โอเคเดินได้แล้วออกมาแข็งแรงแล้วนะครับ แต่ถุงไข่แดงก็ยังมีอยู่เขาก็จะค่อยๆ อย่างที่บอกก็จะค่อยๆ ทยอยยุบไปเรื่อยๆนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับที่เว็บไซต์นะครับ reptilehiso.com นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0825225556 นะครับ หรือติดตามแฟนเพจใน Facebook ก็ได้ ยังไงเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก่อนนะครับ เรามีทั้งบทความวิธีเลี้ยงมีทุกอย่างอยู่ในนั้นเลย ถ้าใครสนใจก็ทักทายมาได้หรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อน แล้วคลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไร ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ